นะครับก็คือการยกยอดจาก ระบบเดิมนะฮะ ก็ถ้าได้ยอดสรุปตัวเลขเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ ให้นำเข้ามาบันทึกนะครับทำยอดยกมานะครับในระบบ เพื่อบันทึกเข้าสมุดรายวันนะครับเมนูอยู่ที่การตั้งค่า ตั้งค่าด้านบัญชี ตั้งค่ายอดเริ่มต้นนะครับหรือ opening balance นะครับตรงนี้ก็ได้สร้างขึ้นมาให้แล้วนะครับหนึ่ง เอ่อ หนึ่ง เจ วี นะครับตัว เจ วี นี้ก็เรียกว่าเป็น open balance นะครับ เอ่อแล้วก็ได้ทำ pattern ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ทาง บริษัทเนี่ยจะต้องเข้ามาทำการยกยอดนะครับอันนี้ไม่เอาซ้ำนะครับ เข้ามาทำการยกยอดนะครับว่า มีเงินสด เงินในธนาคาร คงเหลือเท่าไหร่ยังไงนะครับ เจ้าหนี้ลูกหนี้ต่างๆนะครับว่าทรัพย์สินว่ามีอะไรอยู่บ้างนะครับ หลังจากที่ปิดงบเดือนธันวาปีหกสี่ไปนะครับก็เอามาบันทึกเพื่อที่จะตั้งยอดยกมาเพื่อที่จะรอมันเอ็น ของเดือนมกราต่อไปนะครับถ้ายอดยัง ยังไม่ได้สรุป นะครับยังยกเข้ามาไม่เรียบร้อยเนี่ยก็จะไม่สามารถมันเอ็นเดือนมกราได้นะครับเพราะว่ามันก็จะเกิดความผิดพลาดนะครับวิธีการก็คือรูปถังขยะนี้ก็ลบนะครับแล้วก็เพิ่มรายการเข้าไปนะครับเรามี รายการอะไรบ้างนะครับเราก็เลือกไปว่าบัญชี ที่เรา สรุปแล้วนะครับที่จะยกเข้ามา เช่นธนาคาร ธนชาตนะครับก็เอาเข้ามานะครับจำนวนเดบิตเดบิตเครดิตอะไรเท่าไหร่เนี่ยก็ใส่ไปตามนั้นนะครับแล้วก็ทำการบันทึก นะครับประมาณนี้นะครับ ตัวยกยอดก็จะเข้าไปใน GL นะครับในสมุดรายวันเดี๋ยวลองดูเดือนของวันที่หนึ่งนะครับ วันที่หนึ่งอ่า Open นะครับตัวนี้ยอดยกมานะครับก็คือเป็น Open ยังเป็น Draft อยู่นะครับหลังจากเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ค่อยกดอนุมัติอีกทีหนึ่งก่อนที่จะปิดงบนะครับหรือไม่ต้องปิดไม่ต้องกดก็ได้นะครับตอนเอ่อมันเอ็นเนี่ยระบบจะทำการ Approve อัตโนมัติให้เลยนะครับทุกอย่างที่เป็นแบบร่างอยู่ข้างใน อ่านะครับตัวนี้ก็จะเป็นยอดยกมาที่อยู่ในรายการนี้นะครับ นะครับเมนู การตั้งค่า นะครับแล้วก็ตั้งค่า ยอดเริ่มต้นตรงนี้นะครับคลิกที่ฟังก์ชันแล้วก็ แก้ไขเข้าไปใส่ ยอดต่างๆนะครับตามนี้